เมียฝรั่งถามมาอยากมาอยู่ต่างแดนแต่กลัวเหงาพี่ทำยังไง อันนี้ยายจ๋าขอฝากแนะนำนะคะว่าเรามาต้องมีเป้าหมายถ้าคิดว่าจะมาขุดทองหรือมาทำงาน หารายได้เพิ่มเติมจากที่สามีให้ต่างแดนก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำได้สานฝันได้ด้วยตัวเรานะคะ แต่ถ้าคิดจะมาเป็นคุณนายนั่งเฝ้ารอสามี ให้รอสามีดูแลตอนเขาไปทำงานเราก็จะเหงานะคะหนึ่งข้อคือเราต้องเรียนเนาะเราต้องออกหาสังคมของตัวเองนะคะทำตัวยุ่งๆหลายเรื่องราวแล้วเราจะอยู่กับมันได้โดยที่ไม่มีเวลาเหงานะคะพี่น้องคะแต่หนึ่งสิ่งสำคัญเนาะอากาศหนาวๆเริ่มต้นแรกเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่เนาะกับชีวิตการที่ต้องออกออกไปข้างนอกขึ้นรถเมล์นะคะถ้าไม่ขับรถเป็นเนาะถ้าคนขับรถเป็นก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วแต่สถานการณ์ที่มันเป็นไปเนาะยิ่งถ้าสามีผลักดันสนับสนุนให้เราเรียนรู้ ให้เราออกไปเผชิญความเข้มแข็งนะภายนอกด้วยตัวเองอันเนี้ยยายจ๋าขอสนับสนุนเลยนะคะอย่ามองว่าเขาไม่ใส่ใจเนาะเราจงมองว่าเราจะเข้มแข็งได้เมื่อไม่มีเขาในวันข้างหน้านะคะพี่น้องคะความฝันเนาะอยากให้มีเจ้าชายคอยดูแลคอย take care ทุกทุกคนก็ต้องการแต่มันจะเป็นไปได้ดังฝันไหมหรือเขาจะให้เราได้ดังเราต้องการไหมนี่คือหัวใจสำคัญนะคะหนึ่งสิ่งเราโชคดีเขาให้มาแล้วเนาะสองสิ่งเราต้องเพิ่มเติมหาเพิ่มด้วยตัวเรานะคะหลักสำคัญเลยพอเราอยู่ตรงนี้ได้ด้วยความเข้มแข็งเราจะมีกำลังใจเราจะภูมิใจและเราก็จะสร้างความภูมิใจให้กับสามีและหนึ่งสิ่งก็จะเป็นหลักค้ำประกันความปลอดภัยให้กับชีวิตเราในต่างแดนนะคะพี่น้องคะมาแรกๆลำบากอย่ากลัวนะคะลำบากเพื่อที่จะเข้มแข็งเพื่อที่จะอดทนนะคะเพื่อที่จะผ่านพ้นกับสิ่งที่ต้องเรียนรู้เรียนรู้มันให้มากๆกับชีวิตในต่างแดนนะคะประสบการณ์เหล่านั้นนั่นแหละจะเป็นบทเรียนให้กับเราได้เข้มแข็งเนาะบอกตรงๆเลยนะต้องขอบคุณคนที่มีประสบการณ์เจ็บๆเพราะว่าเขา ผ่านมาได้เราก็ต้องผ่านไปได้เช่นกันนั่นคือหัวใจและตัวอย่างพลังของหญิงไทยนักสู้นะคะมาอยู่ต่างแดนแล้วเราต้องสู้เราต้องทำได้เราต้องมั่นใจและต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงในสิ่งที่เราได้นะคะใช่ว่าจะมีคนให้เราได้ตลอดเวลาเนาะหวังแต่ได้หวังแต่เอาหวังแต่กอบโกยถ้าเขามีพอมันก็โชคดีไปแต่ถ้าเขามีไม่พอเราก็ลุกขึ้นมา เห็นใจเห็นอกเห็นใจนะคะร่วมด้วยช่วยกันสร้างไปด้วยกันมันก็จะมีความสุขทั้งสองฝ่ายเนาะชีวิตนี้ไม่ว่าเขาและเรานะคะก็ต้องการเจอคนดีเนาะเจอคนที่รักเจอคนที่ดูแลใส่ใจกันนั่นคือหัวใจสำคัญนะคะเงินทองหาได้ร่วมด้วยช่วยกันสู้ไปด้วยกันเดี๋ยวมันก็เติบโตไปด้วยกันนะคะแต่ถ้าคิดจะหวัง ว่ามาอยู่ตรงนี้จะได้รับเงินเดือนจากสามีไม่ต้องทำงานนะคะยายจ๋ามองว่าก็มีคนโชคดีอย่างนั้นเช่นกันแต่ว่ามันจะมีความเหงาในหัวใจนะคะเหงาเพราะเราไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยมีสังคมเนาะแต่ถ้า สามีพาไปนั่นไปนี่หรือเราไปหาเพื่อนฝูงได้โดยอิสระนะคะหรือมีเงินส่งบ้านได้โดยอิสระอย่างที่สามีให้ได้อันนั้นโหโชคดีสุดๆนะคะพี่น้องขาหนึ่งสิ่งสำคัญเนาะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจและหัวใจเราไว้ให้ดีนะคะเพราะการตัดสินใจมาอยู่ต่างแดนเนี่ยใช่ว่า ปัญหาชีวิตที่นี่ด้วยแล้วก็ ปัญหาการพัดพรากจากครอบครัวทางเมืองไทยอันนี้หัวใจสำคัญเลยนะอย่าลืมว่าทุกคนแบกความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้อง ลูกๆหรือครอบครัวของเรามาด้วยนั่นคือสิ่งจริงแต่ถ้าเราทำได้ก็ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปค่อยเก็บอย่าผลักดันหรือว่าฝืนตัวเองหรือฝืนสามีจนเกินไปนะคะอันนี้ก็ต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะเรามาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะความจริงของชีวิตฝรั่งก็แค่คนธรรมดาเนาะทำงานมนุษย์เงินเดือน รักเมียนะคะแล้วหนึ่งอย่าลืมว่าฝรั่งเขาไม่ได้เอาครอบครัวนี่แหละคือหลักหนึ่งที่หญิงไทยต้องลุกขึ้นมาทำงานนะเพื่อให้พ่อแม่ให้พี่น้องให้ครอบครัวลูกหลาน เองด้วยตัวเรานะเอาจริงนะฝรั่งดีเนี่ยเลี้ยงเมียได้สบายเลี้ยงลูกได้สบายนะคะแต่ภาระที่ใหญ่หลวงเราแบกมาเนี่ยเราต้องลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาช่วยเขาด้วยตัวเราเองอันนี้คือความคิดของยายจ๋านะคะจะยกให้เขาทั้งหมดเราก็อยู่กับเขาแล้วเราก็รู้ว่าเขาทำได้แค่ไหนเนาะขอเพียงแค่เราเจอคนดีคนที่ดูแลคนที่เปิดโอกาสนะคะแล้วก็ไม่เอาเปรียบเราจนเกินไปอันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วสำหรับชีวิตในต่างแดนถึงแม้ผัวเราจะไม่รวยก็ตามนะคะหัวใจสำคัญเพียงแค่ว่าความสุขในทุกๆวันเนาะรักและใส่ใจกันอันนี้แหละเนาะเงินทองหาได้สร้างได้นะคะค่อยๆเป็นค่อยไปครอบครัวเราก็สมหวังสานฝันได้ด้วยตัวเราเนาะอย่างน้อยสามีก็ยังเป็นประตูช่องทางที่ให้เราได้มีโอกาสได้มาอยู่ยุโรปทำงานเก็บเงินสร้างความฝันให้ครอบครัวด้วยตัวเองนะคะเก็บตรงนี้มาเป็นความภูมิใจถ้าคุณเป็นนักสู้ ถ้าคุณไม่ท้อหรือคุณไม่ขี้เกียจบอกเลยว่าเมืองนี้เป็นเมืองทองจริงๆนะคะ ขุดทองเนาะหาเงินทำงานกับฝรั่งไม่ว่างานอะไรก็เงินทั้งนั้นพี่น้องจ๋านี่แหละนะคะคนที่เขาดิ้นรนที่จะมาอยู่ยุโรปเสียวีซ่ามาทำงานโดยตรงอย่างแพงเขาก็ยังมาเนาะอันนี้เรามีโอกาสได้แต่งงานกับฝรั่งแล้วทำไมเราจะไม่ทำงานใช่ไหมอืมได้เงินสองทางผัวก็ให้เงินเราก็ทำได้อันเนี้ยมันสุดยอดกว่านะคะสู้ๆกันต่อไปเนาะวันนี้ถ้าใครหมดแรงหมดพลังนึกสิ่งถึงสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราให้ครอบครัวนะคะแล้วก็แบ่งปันเก็บไว้ป้องกันตัวเองด้วยเผื่อพลาดในวันข้างหน้าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะคะแล้วก็สุขภาพนี่ยิ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยพี่น้องคะดูแลตัวเองให้ดีนะคะยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกเรื่องราวแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกวันนี้เราอยู่เพื่อสู้อยู่เพื่อครอบครัวนะคะและอย่าลืมหัวใจสำคัญนะคะคือตัวเราเองเนาะอย่าลืมตัวเองกอดตัวเองแน่นๆเราคือคนเก่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวเรา กำลังใจของใครไม่สำคัญเท่ากำลังใจของตัวเองเราฟังคนอื่นแล้วเราไม่เอามาเปลี่ยนแปลงหรือปรับตัวเองก็ไร้ประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเขาเรียกอะไรอะตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนขอเพียงแค่หัวใจเราสู้อืมเราก็ต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวเราอันนี้จงยอมรับความจริงนะคะยายจ๋าก็ขอบคุณที่ ได้ให้เป็นกำลังใจและเป็นกระบอกเสียงอีกช่องทางหนึ่งเพื่อให้ทุกๆคนได้เห็นชีวิตความเป็นจริงของเมียฝรั่งในต่างแดนหลายๆประสบการณ์นะคะที่เอามาส่งต่อให้พูดคุยเนาะนี่แหละคือความจริงนะคะโลกสวยนะแต่ชีวิตจริงมันไม่ได้สวยเหมือนภาพท้องฟ้าโปร่งใสนะคะมีทั้งขึ้นขึ้นลงลงเนาะหัวเราะร้องไห้นะคะนี่แหละเนาะเราต้องยอมรับและผ่านพ้นมันไปได้นะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็ต้องสู้อยู่ที่เมืองไทยเราก็ต้องเหนื่อยเช่นกันแต่เหนื่อยแล้วเราได้ double คูณสองคูณสามสำหรับอยู่ที่นี่นะคะเสียเพียงอย่างเดียวเนาะเพียงแค่คิดฮอดคิดถึงนะคะโอ้ยปีนี้นะตั๋วขึ้นลิบลิ่วลิบลิ่วต้องเก็บเงิน double คูณสองเด้อพี่น้องเอ้ยไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสพาครอบครัวมีโอกาสพาครอบครัวกลับเมืองไทยเนาะค่าตั๋วแพงแบบนี้เราไปคนเดียวก็จะเอาเปรียบสามีเกินไปไหมอ่ะ โอ้ยเนาะสู้ๆกันไปยิ่งอยู่นานยิ่งจนเด้อทรมานในหัวใจนะคะเงินไม่สำคัญเนาะแต่ถ้าไม่มีเงินบ่มีเงินค่าตั๋วไปเมืองไทยเด้ออันนี้ย่านคักอีหลี ย่านอีหลีพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะเฉลี่ยค่าตั๋วค่าใช้ค่าจ่ายเนาะสารพัดเนาะบ่มีเงินก็บ่กลับแล้วบ้านเฮานะเพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องกินต้องยากเห็นไปก็อยากมีความสุขกับครอบครัวแม่นบ่ล่ะโน่ทำงานทั้งปี เราก็ยังเก็บกำพอได้นะคะเนาะ <laughs> แต่ว่านึกถึงค่าตั๋วตอนนี้ถ้าไป สามสี่ คนป๊าดคือสร้างเสียดายเงินค่าตั๋วเด้เนาะสาธุปีหน้าก็ขอให้มันลงเด้เด้ออย่าให้มันแพงอยู่สังซี่ตลอดไปเด้อบ่สังสั้นเมียฝรั่งตาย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 สิได้กลับบ้านบ่อืมบ่เคยนั่งอ่าที่นั่งอ่า business class กับเขาสักเที่ยดอก economy มันก็ยังแพงปานนี้ <laughs> ว่ากันไปนะคะพี่น้องคะสู้ๆเนาะถึงยังไงมันก็หนีไม่พ้นนะคะเนาะหนีไม่พ้นเนาะเราทำได้เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยเรายังมาถึงนี่ได้เนาะถึงแม้จะเกิดปัญหาขึ้นมันก็ต้องผ่านพ้นไปได้เนาะหนึ่งสิ่งนะคะเก็บเก็บเก็บทำทำทำสู้ๆขอให้ทุกคนสมหวังดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะบาย